สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยเนาะงานเยอะมากนะฮะทั้งงานราษฎร์งานหลวง อันนี้จะเป็นการทำให้ดูนะครับว่าเกิดเรามี เครื่อง SILCA FUTURA Auto นะฮะ คือแบบว่าตัวนี้เป็นตัว Pro นะไม่ใช่ Auto นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ Auto Auto หมายความว่าใช้ได้เฉพาะรถยนต์อย่างเดียวนะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้บ้านกับรถยนต์รวมกัน ฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว Pro ตัวนี้ แพงมากเลย <laughs> แต่ก็คุ้มครับ อันนี้ให้เห็นว่าเรากำลังจะทำเครื่องกำลังทำดอกหายนะ โดยการมองนะครับ มองจากตรงนี้นะ มองจากนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่ในนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาเบอร์ใส่ได้เลย เดี๋ยวจะใส่ดูกันชัดๆนะสดๆนะ จะดูเบอร์นิดนึง อันนี้เบอร์เป็น อะไรนะ อันนี้ก่อนแล้วกัน1 3 4 5อันนี้น่าจะเป็น4นะ นี่เป็นอะไรวะก่อน2วันนี้มันจะสั่นๆหน่อยนะ2 4 2 4 3 2โอเค2 4 3 2อันนี้นะมันใส่นะ ช่วงนี้ แหมมันเยอะจริงว่ะ โอเคโอ้โหไม่เหมือนเว้ย <laughs> ไม่เหมือนเท่าไหร่ อันนี้ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเดี๋ยวแก้ใหม่แก้ใหม่ไม่เป็นไรฮะ ผิดพลาดกันได้ ใส่ต่อเป็นอะไรดี3 4 3 3 3 2 1ใกล้เคียงแล้วอันนี้ ใกล้เคียงนิดนึง ใกล้เคียงไหม โอ้ไม่ใกล้เคียงเว้ย เดี๋ยว อันนี้ต้องเป็น2เปลี่ยนปุ๊บ น่าจะเป็น2โอเค ไม่ใช่2 3 2 1เปลี่ยนเป็น1แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะอันนี้มันเสร็จเรียบร้อยนะ ช่วงเราก็ไม่ค่อยจะ ทำอะไรพิธีเราต้องเลย ช่วงนี้งานเยอะ เยอะจริงๆใส่เสร็จปุ๊บเรากด start เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอ้ เหมือนไหม เดี๋ยว มันก็ใกล้เคียงอยู่นะ โอเคตามนั้น